รถเก๋งเล็กๆ ขึ้นชื่อตำนานเครื่องถึกทนมาก ขับได้ทะลุล้านกิโล เกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายๆ แถมราคาตอนนี้น่ารักโดนใจ ซื้อเงินสดราคาดีงาม จะผ่อนก็ชิลมาก ตกเพียงแค่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น ยกให้คันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี เอส ปี สองพันสิบ ค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยตาใส ทางร้านจัดการขัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียม และโลโก้ TOYOTA พอดีลงตัวกับขนาดรถค่ะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะอยู่ที่ตัวแก้มของตัวรถนะคะ มีสัญลักษณ์เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ด้วยค่ะ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานค่ะ พร้อมยางใหม่ของ Maxxis ปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งสี่เส้น ทางร้านได้เปลี่ยนให้ลูกค้าแล้ว แถมๆไปเลยนะคะ รอบคันเป็นสีขาวสวยแวววาวมาก สีเดิมแท้จากโรงงาน โดดเด่นเป็นประกายสุดๆค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ไฟท้ายซ้ายขวาสวยใส มีสัญลักษณ์รุ่น VIOS ยี่ห้อ TOYOTA รุ่นย่อยเป็นตัว อี เอส ค่ะ มาเปิดดูด้านท้ายกัน ท้ายกว้างสวยสะอาดสะอ้าน พร้อมวางของวางสัมภาระค่ะ ด้านใต้จะมีล้อสแปร์ให้ด้วยนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆ คันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะคะ ไปดูห้องโดยสารกันต่อเลยค่ะ สำหรับเบาะได้เป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงาน มีร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อย แต่ไม่มีฉีกขาดแน่นอนค่ะ คอนโซลเป็นพลาสติกสีดำเทาสวยตามมาตรฐานของตัวรถค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยพาวเวอร์ สภาพสวยดี โลโก้เด่นชัด ไม่มีร่องรอยตำหนิใดๆนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สี่สปีดค่ะ ใช้งานเข้าเกียร์ดีมาก ทางนี้ได้ลองขับแล้วขอคอนเฟิร์มได้เลยค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์อนาล็อกเดิมแท้จากโรงงาน ปรับได้สี่ระดับ ปรับได้สองทิศทางค่ะ แอร์เย็นชื่นใจไปไหนไม่มีร้อนแน่นอนค่ะ มีเครื่องเล่นเสียงวิทยุเดิมแท้จากโรงงาน สามารถใช้งาน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้เล่นแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
เมื่อวานนี้นะครับผมเองก็ได้เข้าประชุมร่วมกับ
ระบบปรับพับกระจกมองข้างและกระจกทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ และมีเซ็นทรัลล็อกพร้อมใช้งานค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่น ที่วางแก้วน้ำหลายจุด ม่านบังแดด พร้อมกระจกสองหน้า และไฟห้องโดยสารตอนหน้าค่ะ สำหรับที่นั่งตอนหลังได้สิ่งอำนวยความสะดวกเป็นที่วางแก้วน้ำ และไฟห้องโดยสารตอนหลังค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ระบบ วี วี ที ไอ เบนซิน ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานที่สุดของความถึกทน ขับได้ทะลุล้านกิโลแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งหมด น็อตไม่เคยขันไข สติกเกอร์โรงงานตาปั๊ม TOYOTA ชัดเจนค่ะ สำหรับโครงสร้างอื่นๆ น็อตฝาท้ายหลัง น็อตตามซอกประตูเหลี่ยมสวย เม็ดอาร์ตคมชัดเจน คันนี้สบายใจสวยบริสุทธิ์เดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะ โดยภาพรวมของคันนี้ไม่ว่าจะเป็นสภาพของรถ รอบคันทั้งภายนอกและภายใน ออปชั่นต่างๆ เกียร์ เครื่องยนต์ต่างๆ ถือว่าใช้งานได้ดี ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมขับขี่ทันทีเลยนะคะ คันนี้เอาใจคนงบน้อยค่ะ ราคาเงินสดเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เล่มนี้เอกสารครบ พร้อมโอนให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะ และถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์ คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หรือตกเพียงแค่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ขับได้สบายใจ ชิลๆ ได้ขับรถยนต์เหมือนผ่อนรถมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี เอส ปี สองพันสิบ สามารถทักเข้ามาคุย มาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดีดียูสคาร์ รถยนต์มือสองตะกั่วป่า ทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางกันเลยนะคะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดรถสวย รถดี รถมีคุณภาพ ในราคาที่ทุกท่านเอื้อมถึงได้ของร้าน ดีดียูสคาร์ ของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ